พี่น้องหลายคนสงสัยครับว่าบ่าวโจ้ไปขุดบัวบกโขดมาหลายๆ เอาไปเฮ็ดอิหยังนะครับ นี่ มานี่ คลิปนี้บ่าวโจ้สิมาอธิบายให้ฟังครับ ส่วนหนึ่งก็คือเอาไปประดับนั่นล่ะ แต่ว่าส่วนหนึ่งก็คือเอามาเฮ็ดยาครับพี่น้อง เฮ็ดยาอิหยัง นี่ครับ นี่คือบ่ต้องถามเนาะว่าน้ำอิหยังครับ นี่ใส่น้ำดองสิครับผม อันนี้คือฝานไว้ครับผม ฝานไว้แล้วตากแดดนะครับ อันนี้บ่ทันได้ตากเนี่ยครับ ฝานแล้วก็เอาดองใส่เลยนะครับ ก็สิมีหัวนี่ครับ เห็นบ่ หัวบัวบกโขดนี่ หัวใดบ่งาม หรือว่ามีตำหนิจั่งซี้ บ่าวโจ้ก็สิเอามาเฮ็ดยาครับ ฝานเปลือกมันออกก่อนเด้ ฝานเปลือกออกนะครับ แล้วก็มาฝานเป็นแว่นเป็นแว่นจั่งซี้ครับ เอาไปตากแดด นี่เด้ หัวใดบ่งาม บ่าวโจ้ก็สิมาเฮ็ดยาแบบนี้ครับ ส่วนใบมันบ่าวโจ้เอาไปคั้นน้ำนะครับ เดี๋ยวบ่าวโจ้สิอัดคลิปเฮ็ดให้เบิ่งว่าเฮ็ดจั่งใดกินนะครับ เป็นรากบัวบกโขดนะครับ แต่ว่าตัวนี้นี่เป็นราก 30 ครับ นี่ราก 30 ที่บ่าวโจ้ไปขุดมา เอามาฝานเป็นแว่นเป็นแว่นสิละ แล้วก็ตากแดดครับ กะดองใส่กันกับนี่ละบัวบกโขดครับพี่น้อง คือสรรพคุณของยาสองตัวนี้มันสุดยอดอีหลีพี่น้องนะครับ เนาะ แก้บำรุงกำลังนะครับผม แก้ปวดเมื่อย อายุวัฒนะนะครับ เป็นยาระบายขับลม